สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะค่ะ พฤหัสที่เท่าใด ที่ 18 เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็ใกล้จะ 4 โมงแลงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวน้ำก็จะออกไปรับลูกแล้วล่ะค่ะ ลูกน้ำเลิกโรงเรียนตอน 4 โมง 15 เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ 4 โมงละ จักหน่อยก็ไปรับลูกเนาะ บัดนี้น้ำก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าของเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ที่น้ำได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบไปแล้วแม่นบ่คะ ที่ว่าเพื่อนบ้านน่ะ เพิ่นได้เสียงดังเนาะค่ะเนาะ คือเฮ็ดต่อเติมบ้านเช้าเกินไปเนาะค่ะ คือเพื่อนบ้านน้ำนี่เริ่มต่อเติมบ้านตอน 7 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ต่อเติมบ้านทั้งกลางวัน แล้วก็กลางคืนเพิ่นก็คือบ่นอนน่ะแหมค่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็คือคุยกัน ย่างอยู่เทิงเฮือนเนาะค่ะเนาะ หยอกหมงหยอกหมาไปจั่งซี้ แล้วถ้าข้างบนน่ะมันเป็นอพาร์ตเมนต์ทั่วไป มันก็จะบ่ได้ยินเสียงดอกค่ะเพื่อนๆ มันก็จะบ่ได้มีปัญหาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้างบนน่ะมันเป็นเหมือนบ้านใต้หลังคาเนาะค่ะเนาะ มันเป็นส่วนหนึ่งของห้องที่น้ำอยู่เนี่ย แล้วก็เป็นบ้านที่ใต้หลังคาของบ้านน้ำเนี่ย แล้วมันบ่มีป้องกันเสียงเนาะค่ะ จากคานมันเลยเป็นปูไม้เลยเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีแบบว่าถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ทั่วไปเนาะค่ะเนาะ ที่มันได้มาตรฐานที่ให้เช่าแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมีชั้นที่จะต้องป้องกันเสียงการเดิน การหยัง การพูดคุยอิหยังมันจะบ่ได้ยินเนาะค่ะเพื่อนๆ มันได้ยินก็ได้ยินน้อย หรือแทบจะบ่ได้ยินเลยเนาะค่ะ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มันถูกเนาะค่ะ อันนี้มันเป็นบ้านไงเพื่อนๆ แล้วเขาซอยห้องให้เช่าจั่งซี้ ข้างบนน่ะมันเป็นบ้านใต้หลังคาที่มันบ่มีระบบป้องกันเสียงอิหยัง อย่างที่น้ำเคยได้บอกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ คือมันได้ยินเสียงทุกอย่างเลยเนาะค่ะ เมื่อคืนน้ำได้ยินเสียงหมาขวดเต่าเนาะค่ะเนาะ กุ๊กกิ๊ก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  ตอนประมาณ 4 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ น้ำก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะค่ะ น้ำว่าจะจักหน่อยเพิ่นก็คงสินอน แต่ว่าเพิ่นก็นอนค่ะ เพิ่นก็นอนในช่วงน่าจะประมาณ น้ำหลับก่อนเด้เพื่อนๆ น้ำช่วงประมาณบ่ทันได้ถึง 5 ทุ่มน่ะ น้ำก็หลับแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกๆก็พาลูกๆนอน ลูกๆน้ำก็มานอนนำกันอยู่โซฟาเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้น้ำจะบอก ความคืบหน้าว่าในวันที่น้ำโทรไปบอกเจ้าของบ้าน แล้วเจ้าของบ้านเขาได้ไปแจ้งกับคนที่เช่าเนาะค่ะ สรุปว่ามื้อนั้นเนาะค่ะ เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดงานเลยเนาะค่ะ ข้างบนคือบ่ได้ต่อเติมบ้าน บ่ได้ต่อเติมหยังเลยค่ะ แต่ว่าน้ำได้ยินเสียงคือคล้ายๆว่าเพิ่นโมโหเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆว่าเพิ่นโมโห เว้ากันเสียงดังมากๆเลย แบบคล้ายๆว่าโมโหนั่นแหมค่ะ น้ำก็บ่ได้สนใจเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิโมโห เพราะว่าน้ำนี่ก็ถือว่าอดทนที่สุดแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้มื้อนั้นน้ำก็บ่ได้ยินเสียงอิหยังเนาะค่ะ จนถึง 6 โมงครึ่ง 6 โมงแลงครึ่งเนาะค่ะ 6 โมงแลงครึ่งสามีน้ำโทรมาหาเนาะค่ะ บอกว่าเป็นจั่งใด มีเสียงอิหยัง มีเขาเจ้าได้เข้ามาคุย ได้เข้ามาหยังบ่ น้ำก็เลยบอกว่าบ่ บ่มีผู้ใดเข้ามาคุย สามีน้ำก็ห้ามขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ แม่นสิเกิดอิหยังขึ้นก็ซ่าง ห้ามขึ้นไป พอสามีน้ำมาวันศุกร์เนาะค่ะ วันเสาร์แล้ว วันศุกร์ตอนประมาณน่าจะเที่ยงคืน สามีน่าจะมาถึงบ้านเนาะค่ะ แล้วก็วันเสาร์สามีน้ำจะขึ้นไปเว้ากับเขาเองเนาะค่ะเนาะ คือไปเว้านี่บ่แม่นไปว่าไปหยังเด้อค่ะ คือไปอธิบายว่ามันเป็นแบบนี้เด้อ บ้านหลังนี้มันเป็นแบบนี้เด้อ เฮาสิอยู่นำกันจั่งใดจั่งสิอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าน้ำเห็นเพิ่นเดินผ่านไปผ่านมา หรือลงไปซื้อของ หรือลงไปเฮ็ดกิจกรรมแล้วน้ำเจอเพิ่นอยู่ข้างล่าง น้ำก็จะคุยกับเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะเพื่อนๆ จะคุยกันดีๆเนาะค่ะ จะบ่ได้มีการโมหงโมโหกันเนาะค่ะเนาะ น้ำก็อยากให้เพิ่นอาศัยอยู่แบบสงบคือกัน น้ำก็อยู่แบบสงบ ต่างคนต่างมีความสุขในการอยู่น่ะแหมค่ะเพื่อนๆ เข้าใจบ่ <laughs> เข้าใจความรู้สึกน้ำบ่ แล้วบัดนี้สรุปว่าสามีน้ำโทรมาประมาณ 6 โมงบ่ทันครึ่งดอกค่ะ น้ำก็บอกว่า เออ เพิ่นก็บ่ได้มีอิหยัง เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ น้ำก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นต่อเติมบ้านหรือเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำก็ เออ คือเพิ่นคือจั่งสิเข้าใจแล้วล่ะ ว่าซั่นเด้ สามีน้ำเลยวางโทรศัพท์เนาะค่ะ พอวางโทรศัพท์เสร็จปึ๊บ ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะค่ะ น้ำได้ยินเสียงเพิ่นเจาะตะปูเนาะค่ะเนาะ ใส่สว่าน เจาะสว่านมือน่ะแหมค่ะเพื่อนๆ จื๊ดจื๊ด แล้วก็เพิ่นก็ซ่อมแซมอิหยัง แล้วเพิ่นก็จาก 6 โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ตะปงตะปูอิหยังมันก็ตก ตกป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนาะค่ะ มันก็ได้ยินเสียงคือคนเฮ็ดเวียกน่ะแหมค่ะ น้ำจะบอกว่า 6 โมงครึ่งนี่มันค่ำมันมืดแล้วเด้อค่ะ พวกน้ำนี่กินข้าวเรียบร้อยแล้วเด้ มีแต่สิเตรียมตัวเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็สินอนเนาะค่ะเนาะ เพราะมันค่ำแล้วเด้อค่ะ ค่ำมืดตื้อๆเลยเด้ น้ำนี่ก็เลยโมโหเนาะค่ะเนาะ น้ำโมโห รู้สึกว่าโมโห เออ ทั้งวี่ทั้งวันก็บ่เฮ็ด เอามาเฮ็ดตอน 6 โมงแลง 6 โมงครึ่ง จนถึง 1 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เพื่อหยัง น้ำเลยคิดในใจ เพื่ออาจจะเป็น เพิ่นอาจจะเฮ็ดใส่เฮาหรือเปล่าเนาะค่ะ น้ำก็เลยโทรไปหายายเหม็งเนาะค่ะเนาะ น้ำเลยบอกว่า เออ นี่เขาเจ้า เริ่มเฮ็ดงานอีกแล้วแหม 6 โมงครึ่งนี่แหม 6 โมงแลงนี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดงานแล้วแหม สามีน้ำเลยว่าใจเย็นๆ บางเทื่อเขาอาจจะเฮ็ดบ่โดนก็ได้ ลาวเลยว่าจั่งซี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจนถึง 1 ทุ่ม ถ้าถึง 1 ทุ่มจั่งใดจั่งโทรมาบอกอีกทีเด้อ ว่าซั่นเด้ สามีน้ำเลยว่าจั่งซี้ น้ำก็เลย อ้าว โอเค บ่เป็นหยังดอก แม่นเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง ฉันก็บ่ขึ้นไปแล้วล่ะ น้ำเลยว่าจั่งซี้นะ น้ำก็จะรอสามีน้ำมา แล้วก็จั่งค่อยไปคุยกับเพิ่นเทื่อเดียวจั่งซี้นะ น้ำบ่อยากขึ้นไปละ บัดนี้สรุปว่า 1 ทุ่มเพิ่นก็หยุดเนาะค่ะ หยุดแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดกิจกรรมประจำวัน คือการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินของเพิ่น อาจจะกินข้าวกินน้ำอิหยังของเพิ่นต่างๆ นานา แล้วก็ประมาณว่า ตอนคืนนั้นเนาะค่ะ ประมาณว่า 4 ทุ่มนี่ 4-5 ทุ่มน้ำก็บ่ได้ยินเสียงแล้วนะ แล้วน้ำก็นอนหลับสนิท น้ำก็บ่ได้ยินเสียงอิหยังเปิ้งปังเปิ้งปังเด้เพื่อนๆ บ่ได้ยินเสียงหยังเลย จนถึงอาจจะมีแหน่เสียงเพิ่นย่าง อาจจะไปเยี่ยวไปหยังซี้ตอนกลางคืนแม่นบ่คะ ก็บ่ได้มีปัญหา น้ำก็บ่ได้เป็นคนขนาดนั้นเนาะ แล้วเพิ่นก็ตื่นขึ้นมา 7 โมง เพิ่นก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติเนาะค่ะ อันนี้น้ำจะบอกว่าน้ำก็รับได้เนาะค่ะ ที่เพิ่นตื่นลุกขึ้นมาใช้ชีวิตตามปกติเนาะค่ะเนาะ คือบ่ได้มีเสียงรบกวนจนเกินไป ที่มันเกินไปเนาะค่ะ คือบ่แม่นว่ามาเฮ็ดงานก่อสร้างตอน 7 โมงเช้านี่มันบ่แม่นเนาะค่ะ เพื่อนๆ ว่าคือน้ำบ่ เนี่ยล่ะค่ะ น้ำก็มาบอกว่า ณ ตอนนี้เพิ่นก็มีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ณ ตอนนี้น้ำก็ได้ยินก๊อกๆ แก๊กๆ แต่ว่าแทบจะบ่ได้ยินแล้วล่ะค่ะ เพิ่นหยุดไปละ เพิ่นหยุดไปแล้ว เพิ่นอาจจะเฮ็ดอีกเทื่อหรือเปล่าตอนค่ำจักหน่อย น้ำก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นก็หยุดก่อน 1 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าเพิ่นคุยจนดึกจนดื่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำก็นอนได้ปกติ ณ เวลานี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าสามีน้ำมาแล้วก็ไปคุยกันแล้ว หรือเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด น้ำก็บ่รู้ ต้องมาอัปเดตกันต่อไปเนาะค่ะ ว่า <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะค่ะเนาะ แต่ในส่วนของน้ำตอนนี้บ่แม่นว่าพวกน้ำเนี่ย เอ้า ก็สิบ่ให้เพิ่นใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพิ่นใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจน้ำเนี่ย เพราะว่าน้ำได้ยินเสียงทุกอย่างเด้เพื่อนๆ แล้วก็บ้านหลังนั้นน้ำบอกเลยว่ามันบ่สามารถที่จะให้เช่าได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นอพาร์ตเมนต์ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านจนเกินไปเนาะค่ะเนาะ แม่นน้ำย้ายออก แม่นคนใหม่เข้ามา ปัญหานี้มันก็เกิดอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ และปัญหานี้มันจะต้องส่งต่อไปถึงเจ้าของบ้านที่น้ำอยู่เนี่ย เพิ่นก็ต้องจัดการคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่น ถ้าบ่มีคนเช่าเพิ่นก็ขาดรายได้ แม่นบ่คะเพื่อนๆ เฮ็ดจั่งใดน้ำนี่พยายามที่จะแก้ไข ก็คือเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ได้นำกันเนาะค่ะเนาะ คือประมาณว่าเพิ่นกับ เพิ่นก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นน่ะจะบ่สามารถที่จะเช่าบ้านแบบนี้ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่สามารถอีหลี เพราะว่าบ่แม่นว่าแต่น้ำอยู่บ่ได้เนาะค่ะ คนอื่นก็บ่สามารถที่จะอยู่ได้เนาะค่ะ เพื่อนๆก็คิดเบิ่ง เหมือนบนหลังคาเฮามีเสียงหนูแล่นตลอดเวลาน่ะแหมค่ะ อันนั้นเฮาก็ยัง อุ๊ย จะแม่นแล่น จะแม่นหยัง เสียงมันเป็นการรบกวนสมาธิ มันเป็นเสียงที่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้มันบ่แม่นหนูเด้ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นคนเด้ค่ะ ย่างนี่เสียงดังเด้เพื่อนๆ ตุ้งต้อง ตุ้งต้อง ตุ้งตัง เสียงเว้าเสียงคุยกันมันหนักกว่าเสียงหนูอีกเด้เพื่อนๆ เสียงหนูบางเทื่อมันยังแบบมันยังเพลินไปแม่นบ่คะ <laughs> คือจั่งเสียงฝนจั่งซี้มันก็เพลินไปแม่นบ่ เวลาฝนตกใส่หลังคา มันก็เพลิน มันก็เฮ็ดให้หลับได้ แต่เสียงคนย่าง คนเฮ็ดเวียก คนเฮ็ดงาน เสียงตะปู เสียงตอกตะปู เสียงเลื่อนโต๊ะเก้าอี้ อิหยังจั่งซี้ มันบ่แม่นเสียงที่เป็นธรรมชาติแม่นบ่เพื่อนๆ น้ำบ่สามารถที่จะอยู่ได้เด้อค่ะแบบนี้เนาะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังว่า ณ ตอนนี้เพื่อนบ้านน้ำก็สงบมากๆเลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เจอกันจะๆเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เจอกันจะๆ เพิ่นก็บ่ได้มาเคาะประตู แล้วก็น้ำก็บ่ได้ไปเคาะประตูเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าเจอกันข้างล่าง หรือเจอกันถนนหนทาง น้ำจะพูดจะคุยกับเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าณ ตอนนี้น้ำบ่เจอเพิ่นเนาะค่ะ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เพิ่นย่างลงย่างขึ้น แต่ว่าหั้นเพิ่นย่างลงย่างขึ้น น้ำก็บ่ไป หยุดก่อนคุยกันได้บ่ น้ำก็บ่ไปบอกเนาะค่ะ นอกจากสิเจอกันโดยบังเอิญแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าสามีน้ำมา น้ำจั่งสิให้สามีน้ำไปคุยเพื่อที่ให้เพิ่นได้ใช้ชีวิตประจำวันปกติ แล้วก็พวกน้ำก็สิได้ใช้ชีวิตประจำวันปกติ ณ ตอนนี้ก็คือ มันบ่เป็นตาอยู่ดอกค่ะ น้ำเองก็บ่เป็นตาอยู่ เพิ่นเองก็น่าจะบ่เป็นตาอยู่คือกันเนาะค่ะเนาะ เอ้า อันนี้ละก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วก็น้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย